คุณสำเนียงนี่เป็นน้องสาวเหรอฮะ เป็น
เป็นน้องสาวค่ะ
อ๋อเป็นน้องสาวคุณยายนะฮะ
ค่ะ
อายุ67ห่างกันนิด ห่างกันเยอะเหมือนกันนะฮะที่บ้านพี่น้องกี่
อยู่ระหว่างคนอีกคนหนึ่ง
มีอีกท่านหนึ่งแทรกนะฮะมีพี่น้องกี่ท่านครับ
9ค่ะ
โอ้ เลขสวยนะฮะ มีอาการภูมิแพ้แพ้อากาศ
ค่ะภูมิแพ้
นะครับแล้วก็มีกระดูกทับเส้น
ค่ะ
ภูมิแพ้นี่เป็นยังไงครับ
ภูมิแพ้ จามวันละประมาณ20 ถึง 30 ครั้งอะค่ะตอนเช้าตอนเย็น
อืมอืม อืมฮึตื่นเช้ามาก็จามละ
ค่ะ
รำคาญนะฮะ
และบางทีเวลาฝนตั้งค้าวอะไรขึ้นมาก็จามรอไว้แล้ว
ครับโอ้แล้วอยู่ตรังอยู่ตรังไหมฮะ
ค่ะ เพื่อนเลยเรียกว่ากรมอุตุ
กรมอุตุ โอ้แล้วอยู่ตรังนี่ฝนจะตกตลอดเลยนะเออก็จามตลอด
ไม่นาน ไม่นานฝนตกแล้ว ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับกินยายังไงไปหาหมอยังไงครับ
เวลาจามก็มีน้ำมูกใสไหลแล้วก็
ครับ
คันเพดานคันจมูกคันตาคัน มากเลย
อ่า
บวมตาบวมคันจนตาบวมเลย
ครับ อืมอืมอืม ไปหาหมอไหมครับ
ไม่ค่อยไปอ่ะ
ทำไมอะฮะไม่รำคาญไม่เจ็บเหรอครับ
ไม่ค่อยไปหากันนอกจากว่าจามมากเกินไปแล้วก็จะทานยาแก้แพ้
อืมอืมอืมเนี่ยปัญหาของประเทศไทยเราคือยานี่มันซื้อง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาป่วยอะไรเจ็บอะไรก็ยาไว้ก่อนเลยนะบางทีไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะก็ยาก่อนนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่อันตรายอ่ะเสร็จแล้วไอ้เรื่องของอาการกระดูกทับเส้นประสาทนี่มันมายังไงฮะ
กระดูกทับเส้น ตอนที่ ตอนนั้น ถึงฤดูผลไม้จะแต่งช่อลองกองอะค่ะแล้วก็ขึ้นบันได
ครับ อ๋อที่บ้านมีสวนลองกอง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขึ้น
อร่อยไหมฮะ
บันไดแต่งอร่อยค่ะ
ตันหยงมัด
<laughs> ไม่ใช่ค่ะที่ตรังค่ะ
อ๋อที่ตรังเหรอฮะพันธุ์อะไรฮะ
ค่ะ ข้อพันตันหยงมัด
อ่านั่นเอ๊ะผมก็ว่าผมพูดไม่ผิดนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วหน้าลองกองแล้วยังไงฮะจะขึ้น
ขึ้นบันไดแต่งช่อลองกองอะค่ะ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บ มันปวดตามขานี่ปวด
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
เจ็บ
ก็ นึกว่าพอขึ้นบันไดก็เลย
อืมอืม
รุ่งเช้าก็เอาอีก
อืม
เอาอีกก็เจ็บอีก
ครับ
เจ็บอีกหลายหลายครั้งก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่า
ครับ
หมอก็ทดลองจับโน่นจับนี่ดูหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
อืม กระดูกส่วนไหนข้อไหนยังไงไหมฮะ
ก็ เจ็บตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ
กระดูก
เจ็บตรงนี้เรื่อยมาแล้วก็จะมาหยุดที่ตรงนี้
อ่าฮะ อ๋ออาจารย์ครับจากอาการดังกล่าวเราพอจะวิเคราะห์คร่าวๆได้ไหมครับว่าเป็นอาการกระดูกทับเส้นประสาทส่วนไหนฮะ
เป็นตอนอายุเท่าไหร่คะขอโทษด้วย
ก็เพิ่งเป็น ตอนอายุ 50อ่ะก็เป็นครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปค่ะ
อ่าฮะ
คุณสำเนียงเอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อยครับ
ค่ะ
พอหายไปแล้วก็พอมาทำงานหนักเขาก็มันเป็นขึ้นอีก
ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คงคิดว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมอะนะคะ เพราะว่ากระดูกข้อเนี่ยมันจะทับเส้นได้ก็ต่อเมื่อหมอนรองกระดูกมันเสื่อมไป
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเสื่อมตามอายุอย่างที่บอกอะนะคะว่าผู้หญิงพอวัยหมดประจำเดือนฮอร์โมนหมดนะคะมันไม่มีอะไรไปกระตุ้นการสร้างของกระดูกหรือข้อแล้วนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เวลาเราทำงานหนักหิ้วของหนักๆยกของหนักเนี่ย คือกระดูกสันหลังนี่จะเป็นตัวรับน้ำหนัก
อืม
พอเราหิ้วของหนักในกระดูกมันจะย่อเข้าหากันถ้าหมอนรองกระดูกมันเสื่อมไปมันก็กระดูกสองข้อมันก็มีโอกาสที่จะไปทับเส้นได้แล้วแต่ว่ามันเส้นไหนแค่นั้นนะฮะ
ครับ อืม อืมข้อไหนเส้นไหนยังไงนะครับซึ่งก็หมอวินิจฉัยมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้กินให้ยาทาหรือทานหรือให้ทำอะไรยังไง
ไอ้หมอฉีดยาให้1 เข็ม
ฉีดยาน่าจะยาแก้ปวดไหมฮะ
1 เข็ม ก็
เป็นยาแก้ปวดอะค่ะ
ยาแก้ปวดนะฮะเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
ไม่มีอะไรอีก
ให้ยามาด้วยแต่ไม่ทาน
ทำไมอะครับ
กลัวสเตียรอยด์
กลัวสเตียรอยด์โอ้โห ทันสมัยนะฮะเนี่ย แล้วยังไงฮะไม่ทานก็เจ็บไปอย่างนั้น
เจ็บก็ทนก็ไม่ทานแต่ว่าที่ฉีดยาไปอ่ะมันหายไป
ฉีดยาหายแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วโทษนะคะคือโดยปกติแล้วกระดูกทับเส้นเนี่ยถ้าอาการไม่หนักอะนะคะ
ก็หายไป
ครับ
ก็จะไม่มีการผ่าตัดหรืออะไร เพียงแต่ว่าถ้าเรานอนราบๆให้กระดูกสันหลังได้พักผ่อน
อืม
มันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
มันจะจัดระเบียบของมันเอง
โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะหมออาจจะให้ยาทานไปสักพักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ
นะคะ
ครับเสร็จแล้วมารู้จักกับ BIM ได้ยังไงครับ
ก็พี่สาวโทรศัพท์ไปบอกว่านี่เธอ
อืม
มาหาพี่หน่อย
ครับ
<laughs> พี่อะทานยาหายแล้วนะ
อ่า
แล้วก็ไปที่บ้านพี่สาวพี่สาวก็บอกว่าทาน
ครับ
สีชมพูก็ไป ก็หาย
อ๋อให้ไปกระปุกหนึ่ง
หายมากับ
อ่าฮะ
ก็ทานไป1 เดือน
ครับ
1 เดือนก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมาก
อืม
เดินได้ปกติอะไรไม่เจ็บไม่อะไรเลยจนทุกวันเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นจะกินต่อหมด
หมด
หลานสาวส่งไม่ทัน
อ่าฮะ
พี่สาวบอกว่าพี่มี สี
สียังไงฮะ
ฟ้าสีเขียว
สีฟ้าสีเขียว
สีเขียว
สีเขียว
ค่ะอยู่กระปุกเธอแพ้อากาศเธอเอาไปกินก่อนสิ
อ่าฮะ
ก็เอาสีฟ้าไปกินสีเขียวไปกิน
อ่าฮะ
กินได้7 วัน
ครับ
ไม่จามเลย
ไม่จามเลยอ่าฮะ
กินจนหมด
กินจนหมด
แล้วที่มาเนี่ยนั่งรถ แอร์มาเข้าห้องแอร์นี่ก็2 วันแล้วก็ยังไม่จามเลย
อืมนะฮะยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ยังไม่จามเลย
อาจารย์ครับอาการภูมิแพ้หายไป หลังจากที่7วันที่เราเคยคุยกับท่านอื่นๆเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้ผมหันมาถามว่าถ้าอาการไอ้กระดูกทับเส้นประสาทตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้ก็คงจะมีหนักๆตัวอยู่หนักๆอยู่เพราะว่า
มีหนัก
ทานเข้าไปได้กระปุกเดียวค่ะ
ๆมีหนักๆตึงๆตัว
ครับ
ค่ะยังตึงๆ
เมื่อยๆหน่อย
ค่ะ
อ่าฮะ
คงยังไม่หายหรอก
คงยังไม่หาย
ต้องทานต่อไป
อ้าวถ้างั้นต้องถามอาจารย์ว่ามันจะหายดีขึ้นไหม
ครับ ก็ คงจะต้องใช้ ระยะเวลานานหน่อยไม่เหมือนอาการแพ้อากาศนะอาการแพ้อากาศมันฉมัง
ค่ะ
แต่นี่กว่ามันจะประการแรกทีเดียวอาการปวดมันจะลดลงอะนะฮะแต่กว่ามันจะสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมานะอาจารย์นะ
ครับ อืม ครับ
คงจะใช้เวลาพอสมควร ก็สัก ผมว่าเดือนสองเดือนมั้งกว่าจะได้รู้เรื่องนะเรื่องของกระดูกทับเส้นอย่างที่เขาเรียกกันนะฮะ
อืม ครับ
แต่บางรายอย่างกรณีเรื่องของข้อเข่าเนี่ยอย่างกรณีของพี่นี่นะ ถ้าอย่างกรณีอย่างนั้นอ่ะมันจะชัดเจนค่อนข้างจะชัดเจนไม่เกี่ยวข้องกับเส้น
อืม ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเส้นประสาท
ครับ
ไอ้ตอนนี้มันก็แค่กระดูกขัดกันเนี่ยนะฮะ
อืม
กรณีอย่างนี้มันจะเร็ว แต่กรณีที่เรื่องของกระดูกไปทับเส้นนะเส้นประสาทเนี่ยบางคนต้องใช้เวลานานกว่า
ทับเส้นประสาท แล้วปริมาณที่ควรรับประทานเป็นยังไงฮะ
ก็ที่ทำให้ดีขึ้นนะครับคงต่อไปอะครับ
อ่าก็คือวันละ
ก็คือ วันละ2แคปซูล
สอง
2 ครั้ง
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งค่อยๆทานไปเรื่อย
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเอาเป็นเช้า 2เย็น 2นะฮะเช้า2เย็น2ไปเลย
ๆก็เพิ่มเป็นสองอย่างละสองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดีขึ้นแล้วค่อยลด
ค่ะ
อ่า
นะครับ
ฮะเพราะว่าอันนี้เป็นอาการที่อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นมากนะครับถึงกล้ามายืนยันแล้วก็พูดคุยกับเราตรงนี้นะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ